สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ วันนี้เด็กๆกินข้าวกันหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเดี๋ยวครูมีเพลงมาฝากให้เด็กๆกันด้วยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะฟังเพลง เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงและเต้นให้เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วพอเด็กๆดูเสร็จ เราก็จะเต้นด้วยกันนะคะ เพลงหลบฝน ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเชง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 เดี๋ยวคุณครูร้องเพลงอีกหนึ่งรอบนะคะ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเชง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  ค่ะเด็กๆยืนขึ้นค่ะ เด็กๆร้องเพลงแล้วก็เต้นตามครูก่อนนะคะ ค่ะ หนึ่งสองสามซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเชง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 อีกหนึ่งรอบค่ะ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเชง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 เก่งมากๆค่ะตบมือค่ะ ค่ะนั่งลงค่ะ สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ค่ะเรามาร้องเพลงสวัสดีกันก่อนนะคะ หนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อีกครั้งค่ะ สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะเเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูมาสอนในหน่วยอะไรคะ
หน่วยฤดูฝน
ค่ะหน่วยฤดูฝน ครูจะมาสอนเรื่อง เรื่องอุปกรณ์และเครื่องใช้ในฤดูฝน เด็กๆทราบไหมคะว่า อุปกรณ์ฤดูฝนมีอะไรกันบ้าง อย่าเพิ่งตอบกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอารูปแล้วก็ให้เด็กๆดูแล้วก็ให้เด็กๆตอบนะคะ ค่ะ รูปที่หนึ่งคือรูปอะไรคะ
ร่ม
ร่ม ร่มนะคะ อ่า ร่ม ร่ม มีประโยชน์อย่างไรคะ
ไม่ให้เราเปียก
ใช่ ไม่ให้เราเปียกฝนนะคะ ช่วยป้องกันเราไม่ให้เราเปียกฝนได้ สามารถพับเก็บได้ง่ายนะคะ และสะดวกพกพาได้สะดวก ค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่ง ค่ะ ต่อไปอุปกรณ์ที่สองเรียกว่าอะไรคะ
หมวก
หมวก ประโยชน์อย่างไรคะ
ช่วยละอองฝน
ช่วยป้องกันละอองฝนค่ะ เก่งมากๆค่ะ ชิ้นต่อไป เราเรียกว่าอะไรคะ รองเท้าบูทค่ะ รองเท้าบูท เมื่อเกิดฝนตก ถ้าเด็กๆจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เด็กๆต้องใส่รองเท้าบูทเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเข้ามาในเท้าเด็กๆได้นะคะ ทำให้เด็กๆไม่เกิดโรคจากน้ำฝนค่ะ ชิ้นต่อไป เราเรียกว่าอะไรคะ
เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนมีประโยชน์อย่างไรคะ
ไม่ให้เราโดนฝน
ใช่ ไม่ให้เราโดนฝน เสื้อกันฝนป้องกันทุกส่วนของร่างกาย ถ้าเราขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ แล้วก็ใส่เสื้อกันฝนกันได้นะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย ถุงพลาสติกมีประโยชน์อย่างไร ถุงพลาสติกมีประโยชน์เราสามารถใส่สิ่งของ เช่นโทรศัพท์ อุปกรณ์การเรียน ทำให้ไม่โดนฝนนะคะ ทำให้สิ่งของของเราไม่โดนฝนไม่เปียกฝนนะคะ อ่าที่คุณครูเอามา มีเป็นมีสีอะไรบ้างคะ เสื้อกันฝนสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง แล้วถุงสีอะไรคะ
สีชมพู
คะสีชมพู รองเท้าสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว หมวกล่ะคะ
สีช
สีชมพู แล้วร่มสีอะไรคะ
สีดำ
สีดำเก่งมากมากค่ะ อุปกรณ์ที่ครูนำมามีกี่อย่างคะ นับ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มทำเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนนะคะ เด็กๆต้องเขียนชื่อนามสกุล ค่ะ สิ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆทำคือให้เด็กๆจับคู่รูปภาพ รูปภาพเงานะคะ เช่น ร่ม ก็จับคู่กับรูปภาพเงาร่มนะคะ เด็กๆเข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ เขียนชื่อก่อนนะคะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ เก่งมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวครูคุณครูจะทบทวนบทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรคะ
เรื่องอุปกรณ์และเครื่องใช้ในฤดูฝน
เก่งมากๆค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในฤดูฝนมีอะไรกันบ้างคะ
เสื้อกัน
เสื้อกันฝน
ถุงพลาสติก
พลาสติก
รองเท้าบูท
รองเท้าบูท
หมวก
หมวกแล้วก็
ร่ม
ร่มเก่งมากๆค่ะ เข้าสู่กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูมีสามกิจกรรมนะคะให้เด็กๆทำก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายวิธีการทำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกชื่อกิจกรรมก่อนนะคะ ค่ะอันนี้กิจกรรม ร่มจากกระดาษนะคะ อันนี้อุปกรณ์มี เยื่อกาว ไม้ไอติม แล้วก็เป็นรูป ร่มนะคะ แล้วก็ระบายสี นี่ให้เด็กๆระบายสีร่มตกแต่งให้สวยงามตามที่เด็กๆจินตนาการเลยนะคะ ทากาวแล้วก็มาแปะแบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างเลย ค่ะ ส่วนกิจกรรมที่สองชื่อโมบายก้อนเมฆจากสำลีนะคะ คุณครูจะแจก รูปก้อนเมฆให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆทากาวแล้วก็เอาสำลีมาติดนะคะ แล้วก็ตกแต่ง ครูจะมีรูปปาก รูปตา รูปแก้มนะคะ ให้เด็กๆตกแต่งให้สวยงาม เมื่อเด็กๆตกแต่งเสร็จ ครูก็จะนำตุ๊ดตูนะคะ มาเจาะแล้วก็ใส่เชือกทำเป็นโมบายแบบนี้นะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ ค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะ เป็นพวงกุญแจสายรุ้ง อุปกรณ์ก็จะมีรูปสายรุ้ง แล้วก็พวงกุญแจ แผ่นเคลือบ ระบายสี แล้วก็เครื่องเคลือบนะคะ ก็กรรไกรเอาไว้ตัดนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จ อันนี้คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จ ครู ก็จะนำ ก็จะตัดที่เด็กๆระบายสีเสร็จนะคะ ตามรูปทรง เด็กๆไม่ควรตัดกันตัดเองนะคะ เพราะกรรไกรมันอันตรายมันเป็นของมีคม เมื่อเด็กๆทำเสร็จ แล้วก็ครูก็จะเอา สายรุ้งที่เด็กๆทำนะคะ มาใส่ในแผ่นเคลือบแล้วก็มาเคลือบนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เด็กๆอยากเริ่มทำกิจกรรมไหนก่อนดีคะ
กิจกรรมนี้ค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ทำร่มนะคะ เด็กๆเริ่มทำกันได้เลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเก่งมากมากค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆติดกาวแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆไม่ควรทำเองนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองหรือครูช่วยทำนะคะ เพราะกรรไกรเป็นของมีคมนะคะ อาจจะโดนมือได้ อ่าเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำกาวนะคะทำไม้ไอติมทากาว ทากาวตรงไม้ไอติมก่อนนะคะ แล้วก็ติดแบบนี้ อ่ะติดกาวก่อน ติดกาว ใส่กระดาษก็ได้หรือใส่ไม้ไอติมก็ได้ค่ะ ใช้ไม้ไอติม เสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อ ผลงานของตัวเองนะคะ ด้านหลังค่ะ อ่า เขียนด้านหลัง เขียนชื่อนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะสวยงามมากๆค่ะ ชื่อกิจกรรมว่าอะไรนะคะ ร่มจากกระดาษ
ร่มจากกระดา ษ
ค่ะ ค่ะกิจกรรมที่สอง โมบายก้อนเมฆจากสำลี ค่ะ ครูก็ได้แนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะคะเด็กๆเริ่มทำกันได้เลยนะคะ ก่อนที่จะทำเขียนชื่อก่อนนะคะเขียนชื่อก่อน เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวครูจะนำตุ๊กตา ทำเป็นวงกลม เด็กๆใส่เชือกนะคะใส่เชือกเองได้เลยใส่แบบนี้แล้วก็ผูกไว้ ใส่ตรงช่อง วงกลมแล้วก็กัน นำเชือกติดได้เลย สวยงาม สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมที่สามนะคะ กิจกรรมพวงกุญแจสายรุ้งเคลือบแข็งนะคะ อุปกรณ์คุณครูก็ได้แนะนำแล้วนะคะ มี เครื่องเคลือบ แล้วก็ กระดาษรูป สายรุ้ง แล้วก็แผ่นเคลือบ พวงกุญแจ แล้วก็ระบายสีนะคะ เด็กๆเริ่มทำได้เลยนะคะ ค่ะ นี่เข้าสู่ขั้นตอนการเคลือบนะคะ วิธีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเคลือบให้นะคะ เพราะว่าเครื่องจะร้อนโดนมืออาจจะร้อนได้นะคะอันนี้ ก็จะใส่ ช่องไป อ่าเคลือบเสร็จแล้วหนึ่งชิ้น คุณครูก็จะตัดตามรูปทรงนะคะ เสร็จแล้ว ประตูมาจอ ค่ะใส่พวงกุญแจได้เลย ค่ะก่อนที่เด็กๆจะเล่นกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้นะคะ คุณครูให้จะให้เด็กวอร์มร่างกายก่อนเล่นนะคะ ท่าที่หนึ่งสะบัดมือค่ะสิบครั้งหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าที่สองหมุนหัวละห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ท่าที่สามหมุนหัวเข่านะคะห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะกิจกรรมวันนี้คุณครู จะให้เด็กๆแยกภาพนะคะ เป็นภาพอุปกรณ์ในฤดูฝน แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ภาพอุปกรณ์ในหน่วยฤดูฝนนะคะ ขั้นตอนคุณครูจะให้เด็กๆนำภาพ นำภาพแบบนี้นะคะแล้วก็วิ่ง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 อันนี้ไม่ใช่ฤดูฝน ก็ใส่อย่างนี้ นะแล้วก็ไปหยิบอีก ใช่ฤดูฝนไหมแล้วก็วิ่ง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  ใช่ ทำแบบนี้นะคะจนครบนะคะ ค่ะเด็กๆคนไหนจะเริ่มเล่นก่อนค่ะยกมือค่ะ
เริ่มก่อนค่ะ
อ้าวคุณยายยกก่อนเมื่อกี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจว่าเด็กๆใส่ถูกต้องหรือเปล่า อันนี้จะเป็น ภาพอุปกรณ์ที่ไม่เกี่ยวในฤดูฝนนะคะ ภาพที่หนึ่ง เตารีด ไม่ใช่ถูกต้อง ส้มช้อนถูกต้อง ลูกบอลถูกต้องนะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่อยู่ในหมวดในฤดูฝนนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นร่มถูกต้องค่ะ สองรองเท้าบูทถูกต้องค่ะ สาม เสื้อกันฝนถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะตรงนี้ค่ะ ค่ะก่อนที่เด็กๆจะเข้าห้องไปเรียนต่อนะคะ ให้เด็กๆล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเข้าใจไหมคะ ค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาเล่นเกมการศึกษากันต่อนะคะชื่อกิจกรรมจับคู่ จำนวนรูปภาพกับตัวเลขนะคะ ค่ะ วิธีการเล่นคุณครูจะให้เด็กๆนับจำนวนจำนวนของรูปภาพนะคะว่ามีกี่รูปแล้วก็ถ้าได้จำนวนแล้วให้เด็กๆนำเลขที่ตรงกับจำนวนรูปภาพมาใส่ในนี้นะคะ ค่ะ ค่ะภาพที่หนึ่งนะคะ มีกี่รูปคะเด็กๆช่วยนับกันค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
สามสี่ห้า
ห้ารูปห้ารูปตัวเลขไหนคะ หนึ่งอ่าใช่ค่ะถูกต้อง รูปที่สอง
หนึ่งสอง
รูปที่สามมีกี่รูปคะ
หนึ่งสองสามสี่
อ่าเก่งมากๆค่ะไหนเลขสี่คะ รูปที่สี่
หนึ่
หนึ่งหนึ่งเลขไหนคะหนึ่ง รูปที่ห้า
หนึ่งสองสาม
สาม ถูกต้องไหมคะลองนับอีกทีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าถูกต้องนะคะ นับค่ะ
หนึ่งสอง
ถูกต้อง นะคะ
หนึ่งสองสามสี่
เลขสี่ถูกต้องค่ะ
หนึ่ง
เลขหนึ่งถูกต้อง
หนึ่งสองสาม
เลขสามถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนบทเรียนนะคะวัน นี้เราเรียนเรื่องหน่วยหน่วยอะไรคะ หน่วย
หน่วยฤดูฝน
เรื่องที่ครูสอนวันนี้เรื่องอะไรคะ เรื่องอุปกรณ์และเครื่องใช้ในฤดูฝนนะคะ ช่วงฤดูฝนเนี่ย ถ้าฝนตกเราสามารถไปเล่นน้ำน้ำฝนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้คะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวป่วยนะคะ ใช่แล้ว ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกเด็กๆต้องใส่เสื้อกันฝนหรือ
ร่ม
กางร่มนะคะ ใส่รองเท้าบูทให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เด็กๆไม่สบายได้นะคะ เด็กๆสนุกไหมคะวันนี้
สนุก
สนุกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ